สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งคันชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถเสด็จและมักจะวัดคันฉลาขณะข้ามที่ลงจากขบวนรถและเปิดตรวจสอบจุงของคันฉลาขณะข้ามที่เลื่อนล้อขึ้นถึงลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถเสดที่สถานีบ้านโป่งในคันฉลาที่สอง ขึ้นลงบริเวณข้อตอของขบวนรถเดนทารลู่จากท่าอากาศยานดอนเมืองไทยค่ะขบวนรถขึนเพื่อออกจากสถานีบ้านโตไปแล้วได้หยุดยับดยรที่สถานีพหาราสถานีราชบุรีสถานีากข้าวเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งาป็นสถานรถเปะเทศไทย 好。